สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็เพิ่งดู Black Widow จบมาเลยนะครับ ก็เลยอยากจะรีบมารีวิวให้กับทุกคนฟังกัน หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าเฮ้ยมันยังไม่เข้าโรงเลยไม่ใช่หรอทำไมเราถึงได้มารีวิวแล้วนะครับ เราได้ดูก่อนได้ยังไงกัน คือที่อเมริกาเนี่ยเขาเปิดให้ดูแล้วนะครับผ่านใน Disney Plus เนี่ย เพราะฉะนั้นเองก็ไปดูกันก่อนได้เลยนะที่ Disney Plus ของอเมริกาครับ หากใครอยากรีบนะ แต่ถ้าไม่รีบเองเนี่ยก็รอดูใน Disney Plus ของ Hotstar ของไทยเราเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะเอามาฉายเหมือนกันครับ แต่อาจจะยังไม่ได้มาตอนนี้เลย แต่แน่นอนล่ะสิ่งที่มันน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับผมคือผมดูมาแล้วเนี่ย แล้วผมกลับรู้สึกอะไรครับ ตัวผมเองอ่ะพูดกันแบบเรียวๆเลยนะ เราไม่ได้ถูกจ้างโดยใครมา เพราะฉะนั้นเราไม่โกหกคนดูอยู่แล้ว ตัวของผมเองอ่ะดูมาแล้ว ชอบซีรีส์ทุกเรื่องมากกว่าหนัง Black Widow ครับ ไม่ว่าจะเป็น Falcon ไม่ว่าจะเป็น Wanda ไม่ว่าจะเป็น Loki รู้สึกแบบว่า Black Widow อ่ะแม้ว่ามันจะเป็นหนังเรื่องแรกของตัวละครเดี่ยวตัวเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นหนังแบบอารมณ์แบบเฟสหนึ่งมากๆเลย อาจจะมีความมากกว่าเฟสหนึ่งหน่อยก็คือเรื่องราวความ dark อะไรแบบนี้ประวัติของนาตาชาที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเปิดเผยมาในเรื่องนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นที่บูดาเปสต์คืออะไรอะไรแบบนี้มันเปิดเผยมาแน่นอนอยู่แล้ว แต่ผมกลับรู้สึกว่าเนื้อเรื่องอันเนี้ยผมไม่ค่อยแบบประทับใจเท่าไหร่อ่ะเฉยๆกับส่วนของเนื้อเรื่องนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้ปูทางไปในแบบมาเวลเรื่องอื่นๆได้ขนาดนั้นด้วย ถามว่าปูได้ไหมได้นะครับผมแต่ได้น้อยอ่ะได้แบบมีผลกับแค่ตัวละครไม่กี่ตัวครับแต่เรียกได้ว่าแบบคือบทอ่ะมันเป็นหนังส่งท้าย Black Widow อ่ะกลับรู้สึกว่ามันกลายเป็นหนังที่จะปูทางไปให้ตัวของเยเลน่าซะมากกว่านะ อันนี้หลายๆคนก็คิดเห็นเหมือนผมแหละจากการที่ผมอ่านแบบ social reaction อะไรแบบนี้มาทุกคนเขาก็มองกันแบบนี้ว่าหนังเองอ่ะคือเน้นไปทางการปูทางให้เยเลน่านะครับแต่แน่นอนแหละเยเลน่าเองจะมาเป็นอเวนเจอร์เป็น Black Widow คนใหม่เลยไหมบอกเลยว่าอันนี้เซอร์ไพรส์นะไม่ใช่แบบนั้น เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้น้อยมากเลยนะครับผมแต่กลายเป็นว่า Marvel เองอ่ะแม้ว่าเนื้อเรื่องจะแบบเนิบๆอาจจะดูไม่ได้แบบพิเศษอะไรอ่ะแต่มันก็หาช่วงต่อที่มัน peak ของมันได้นะบอกไว้เลยว่า end credit ในตัว peak นะครับผมแล้วมัน peak ยังไงหลายๆคนดู end credit แล้วอาจจะไม่ว้าวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่ามัน peak นะมันเจ๋งมากๆเลย end credit เนี่ยส่วนในเนื้อเรื่องเองอ่ะมันแบบมันเป็น self-contained นะก็คือแบบจบในเรื่องอ่ะถูกไหมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นสักเท่าไหร่อาจจะมีตัวของ Thunderbolt เนี่ยมานิดๆหน่อยๆครับแต่ก็น้อยมากเลยแทบจะไม่มีผลเลย เรื่องราวอ่ะจะโฟกัสไปที่แบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซียซะมากกว่าครับอ่ะข้อดีของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีการ reference ถึงตัวละครนะค่อนข้างจะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นถึงไฮดราไม่ว่าจะเป็นถึงตัวละครในอดีตต่างๆเนี่ยมีมาบ้างนะ แต่ถามว่ามันแบบอุ้ยมันดูแล้วมันว้าวไหมอะไรขนาดนั้นน่ะคือตัวของผมเอง อันนี้บอกก่อนว่าเป็นตัวเองว่าตัวของผมอะเห็นหนังเรื่องนี้สิ่งที่ผมตั้งความหวังกับหนังเรื่องนี้เลย ไม่ใช่ตัวเยเรนาไม่ใช่ตัวของ Black Widow ครับแต่เป็นตัวร้ายนั่นเองนั่นก็คือตัวของ Taskmaster เพราะว่าผมชอบตัวละครนี้มากนะครับผมยิ่งใน comic ยิ่งชอบเลย มันเป็นตัวละครที่ copy การต่อสู้ของทุกคนได้ถูกปะแต่กลายเป็นว่าพอมาอยู่ในหนังอ่ะผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนบทจนมันแบบ มันไม่ใช่ Taskmaster ที่ผมรู้จักแล้วอะแล้วถามว่าถ้าเราตัดอคติเรื่อง comic ออกไปอะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวร้ายที่มันขาดมิติมากๆเลยอะมันเป็นตัวร้ายที่แบบว่าไม่มีมิติอะไรเลยครับผมเป็นตัวร้ายที่เนิบแบบเป็นเส้นตรงสุดๆเลยนะครับผมแบบว่าเส้นตรงจนมึงอย่ามีเส้นเลยดีกว่าเอายางลบมาลบก็ได้นะครับคือผมอะผิดหวังกับตัวร้ายแล้วก็เนื้อเรื่องในเฉยๆแต่จุดที่ชอบก็คือ end credit ครับผมแล้วก็การปูทางไปสู่ตัวของเยเลน่านะที่จะก้าวเข้ามาสู่ในจักรวาล MCU แบบเต็มตัวอันเนี้ยประทับใจมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า Marvel สร้างสรรค์มากๆจริงๆในตอนจบเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันเนี้ยเหมือนมีข้อดี2ข้อแล้วก็ข้อเสีย2ข้อถูกป่ะแต่ข้อเสียเองอ่ะถามว่าเนื้อเรื่องอ่ะอาจจะไม่ค่อยเสียมากอาจจะกลางๆถูกป่ะแต่ตัวร้ายอ่ะพูดตรงๆว่าผมมาผิดหวังเพราะว่าผมอ่ะโอ้โหตั้งความหวังเหลือเกินอ่ะแบบวายร้ายที่มึงก๊อปปี้การต่อสู้ของคนทุกคนในอเวนเจอร์ได้อ่ะมันคงต้องแบบโคตรเท่โคตรเจ๋งเลยแต่พอมาในหนังแล้วว่ามันกลับเปลี่ยนประเด็นไปเน้นเรื่องอื่นซะมากกว่านะครับผมเหมือนเขาต้องการจะสื่อตัวร้ายเป็นอีกเรื่องหนึ่งมากกว่าซึ่งผมไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรเพราะมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับผมแต่อ่ะเอาเป็นว่ามันเป็นตัวร้ายที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะมีมิติอะไรเท่าไหร่เลยคือมันจะเน้นย้ำแบบเป็นการย้ำให้มิติตัวละครอื่นแทนเป็นตัวที่มาเสริมบทให้ตัวละครอื่นนะแทนที่มึงจะเป็นตัวร้ายหลักมึงกลายเป็นตัวเสริมอะไรแบบนี้แล้วจุดที่น่าเจ็บใจกว่านั้นครับคือเรียกได้ว่าบทสู้ของตัวร้ายกูมีน้อยมากนะครับผม Taskmaster ของกูออกมาน้อยชิบหายครับคือแบบว่าออกมาน้อยจริงๆนะครับผมแล้วก็แบบโอ้ยมันออกมาน้อยอ่ะคือต่อให้แบบบทมันอาจจะไม่ได้สุดยอดอลังการมากถูกป่ะแต่การที่ว่า Taskmaster มีพลังในการ Copy พลังการต่อสู้ของคนอื่นได้แค่นั้นมันก็เพียงพอที่จะเอามาโชว์ให้เราเห็นเยอะๆแล้วหรือเปล่าครับเราอาจจะเห็นแบบกัปตันอย่างเงี้ยเราก็เห็นใน trailer แล้วถูกไหม Black Panther เองแต่มันมาน้อยอ่ะคือถ้ามันมาแบบครบทุกคนใน Avengers แล้วมาแบบเยอะๆแล้วมันดูแบบสมจริงมันดูเก่งมากๆอ่ะมันจะดูเจ๋งมากนะครับผมต่อให้เนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้ touch อะไรขนาดนั้นหรือไม่ได้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นมันอาจจะ touch แหละแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้มีมิติในตัวละครของมันเองขนาดนั้นอ่ะมันก็ยังเป็นตัวละครที่ดีได้ครับโดยการที่โชว์พลังของมันมาเยอะๆแต่นี่มันโชว์มาน้อยอ่ะผมก็เลยแบบเสียใจมากๆที่มันโชว์มาน้อยแต่ถามว่าโดยรวมหนังเรื่องนี้ดีไหมเนี่ยคือผมจะบอกเลยว่า Marvel อ่ะมันมีข้อดีอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันครับเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะคือ Marvel อ่ะทำฉากแอคชั่นอะไรมามันเข้ามาตรฐานอยู่แล้วครับคือมันยิงปืนเนี่ยโดนเป้าอยู่แล้วแค่จะโดน80หรือ100คะแนนเท่านั้นเองถูกไหมแต่ถ้า Marvel ทำหนังมาดีอ่ะมันกลายเป็นอะไรมันกลายเป็น Marvel ทำได้เท่าทุนไงเพราะทุกเรื่องอ่ะทำมาดีหมดแต่มันก็จะมีเรื่องที่หลุดมาหน่อยๆถูกไหมเช่น Thor The Dark World อะไรแบบนี้นี่ก็ไม่พูดถึงกันแต่ถ้าจะเป็นหนังที่คนชมว่าแบบแม่งสุดยอดได้อ่ะคือ Marvel จะต้องทำหนังที่มันสุดยอดมากๆอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนกรรมนะของคนที่ทำแต่หนังดีๆอ่ะเพราะมาตรฐานมึงเซตไว้สูงมากอ่ะซึ่ง Black Widow ผมถามว่าดีกว่า Thor The Dark World แน่นอนอ่ะแต่แบบว่าอาจจะไม่ได้ดีเลิศครับก็ให้ดีแบบเท่าทุนแล้วกันนะครับผมคะแนนเนี่ยเอาไปด้วยความชอบเยเลน่านะครับผมแล้วก็การปูบทต่อไปเรื่องอื่นน่ะผมให้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะเลยเพราะเขาดูโฟกัสไปตรงนี้เยอะฉากตลกอะไรก็พอมีครับแต่ก็ไม่ได้ touch อะไรขนาดนั้นก็อ่ะเอาไปทั้งหมดนะครับผมให้คะแนนแล้วนะ 7.75 คะแนนนะครับสำหรับหนัง Black Widow หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมผมให้น้อยจัง ก็กูผิดหวังกับตัวร้ายอ่ะกูตั้งความหวังกับตัวร้ายไว้เยอะคือไม่ต้องเนื้อเรื่องก็ได้เอาแค่ฉากต่อสู้อ่ะแบบมันยังมีน้อยเลยอะครับผมแต่แบบว่าถ้ามันมีมาเต็มเยอะกว่านี้นะยังไงก็ให้สัก8 8.5 ได้เลยครับคือผมแบบอยากดูตัวร้ายเว้ยกูรักตัวร้ายกูอยากดูตัวร้ายก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าหลายๆคนแบบเอ้ยอยากมาดู Black Widow อยากมาดูเยเลน่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้เลยครับถือว่าแจ๋วมากๆถือว่าแบบเป็นการปูทางให้เยเลน่าแบบสมบูรณ์แบบเลยแล้วก็ถ้าจะให้สรุปหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมเป็นแบบประโยคสั้นๆนะผมจะบอกว่าถ้า Tenet เนี่ยก็เป็นแบบทางเจมส์บอนด์ในเวอร์ชันของโนแลนถูกไหมอันเนี้ยก็เป็นเจมส์บอนด์ในเวอร์ชันของ Marvel ครับแม่งคือแบบเจมส์บอนด์เวอร์ชัน Marvel จริงๆอ่ะแบบเจมส์บอนด์เวอร์ชัน Marvel เลยนะครับผมยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับลองเอาไปเป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจว่าเราจะหาทางดูยังไงก็แล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าควรดูไหมถ้าคุณเป็นแฟน Marvel นะดูอยู่แล้วครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับยังไงมันก็เป็นหนังที่อยู่ในมาตรฐานของ Marvel อ่ะแล้วก็ส่งผลต่อเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็หากใครเป็นแฟนคลับ Black Widow เนี่ยก็ยิ่งได้กำไรจากส่วนนี้อีกเลยถูกไหมก็ดูซะเถอะครับผมไม่ว่าจะในโรงหรือว่าใน Disney Plus อะไรก็ตามแต่จะดูที่ไหนเนี่ยมันก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนนะเนาะเราไปบังคับใครไม่ได้ก็แล้วแต่คนเลยครับคิดเอาเองผมแค่มาเสนอทัศนะว่าผมคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้เท่านั้นเองยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมฮะใครดูแล้วคิดเห็นยังไงบ้างเนี่ยก็อย่าเพิ่งสปอยในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมีคลิปพูดคุยถึงความรู้สึกหลังดูแบบเต็มๆมาให้ทุกคนกันอีกนะครับโอเคนะครับผมยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า